สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครู่หน่อยอยู่กลางป่าย่างนะครับ มานำห้อยนางเอกหมอลำชื่อดังผู้หนึ่งนะครับ มีชื่อมีเสียงพอสมควรในวงการหมอลำเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ต่อหน้าครู่หน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิซักถามแล้วนิดนึงครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันคุณแม่แนะนำตัวจักหน่อยเนี่ยแต่บ่ครู่หน่อยก็ลืมลืมแน่แล้วบ่ได้มาหาดน
แน่ ผมมาโดนลืมแล้ว
แม่น
ค่ะสมพรดาวจรัสแสงหรือว่าสมพรเสียงเสน่ห์เนาะค่ะ คนคนเดียวกัน ค่ะ
ดูคณะใดก่อนแม่ช่วงที่เพิ่นดังๆคักๆนี่ตอนนั้นล่ำ
ดังคักๆอยู่ ดาวลักเมืองเนาะค่ะ
ดาวหลักเมืองคณะของพระเอกดาวหลักเมืองตอนนั้น
บุญมีน้อยเสียงทอง
บุญมีน้อยเสียงทอง
ค่ะแต่ว่า
พระเอกบุญมีน้อยเสียงทองครับสังวาสกาฬสินธุ์เฮ้ยสารคามเฮ้ยเราล่ำนี่
กาฬสินธุ์ก็พอ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ ตอนนี้เรา
เสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นนางเอกตอนนั้นล่ำเรื่องอย่างแม่
คิดถึงห้านจานหนึ่งให้
คิดแห่งห้านจานแห่งไห้
ค่ะ
เชียงน้อยเขียดสากกระเบียค่ะนะ
เสียงเสียงน้อยสากกระเบียตอนน้ำอีติ
แมน
นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับมา อยากฟังคักฟังแน่นะครับคุณแม่สมพรนางเอกอายุหลายแล้วเสียงก็ดีเพราะคุณหน่อยเคยเอาคลิปไปลงให้อยู่
ว่าหลายปานใดดอก
เก่าๆนะครับอายุปานนี้แล้ว แล้วว่าล่ำดีคือเก่า สมมือเฮ็ดหยังอยู่แม่
ค่ะอยู่จังสั้นล่ะค่ะกรีดยางแน่ค่ะเฮ็ดไปยามวันศีลวันพระก็ไปจำศีลน้ำเพิ่น
โอ้สาธุ
อ้าวศีลเมื่อกี้ผมได้ยินข่าวว่าแม่ไปวัดหลวงปู่ศิลาแม่นบ่ไปจำศีลอยู่พุ่นติ
จ้ะ บ่ได้ไปจำอยู่จำอยู่วัดนี่ล่ะแต่ว่า ไปวัดเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นไปลงอุโปนไหม
เราลงไปหลวงปู่พุ่นแต่ก็ไม่จำอยู่พี่
จ้ะ จ้ะ
อืมไทยไปละจำวัด
<laughs> บ่ บ่ทันได้ใส่
บ่ได้ไทย
<laughs> ทันได้แล้วอยู่
เฮ็ดบาปพระอีหลีได้ไม่ออก
จำนั่นบ่แม่นจำคือไปจำข้องจำสอยไร
บ่ ไม่ยมองกันได้ยินข่าวว่าไปจำวัดจำวัดเขา
เขาบ่ได้เอิ้นว่าจำอันจำนั่นก็คำน้อง
อ๋อ
เว้าในทางธรรมนั่นจำวัดน่ะมุเจ้ารู้จักบ่
จากแล้วข่อยมันถนัดทั้งไปธนาคารเนาะอ๋อไปนอนวัด
คือว่าไปนอนวัด ไปนอนวัด
โอ้ย
พระเพิ่นว่าเดี๋ยวอาตมาจำวัดก่อนเด้อเพิ่นไปนอนบ่แม่นเพิ่นไปจำ
ข่อยกันแล้วว่าธนาคารเขาคือให้สินเสียดีแท้ผู้ใดก็ไปจำวัดจำวัด
นั่น คำจำในทางธรรมเนี่ยเพิ่นว่านอนเออไปนอนวัดรักษาศีลอุโบสถ
อ๋อเป็นยังสั้นจีแม่ เอออ๋อไปนอนวัดไปนอนวัดเอา ก่อนที่ตอนนั้นแม่เรียนเป็นตัวไหน
เป็นนางเอกล่ะค่ะเป็นอีพ่วง
นางเอก สาวสาวพ่วง
จ้ะ
ผู้ผู้เรียนจันรวมคือพญบุญมีเห็นบ่
จ้ะ
เอาสมมติว่าผมเป็นพญบุญมีได้ไหมจานจานอ้วม
คักนะ
เอาแค้นเข้าพ่อเป่าใส่แม่เราได้บอกก่อน เป็นเป็นเป็นช่วงไหนของของก่อนล่ำระวังไปหาพระเอกหรือพระเอกมาหาหรือจังไหน ก่อน
อ่านเอาตอนไหนล่ะเอาตอนสิออกมา
ว่าพื้นใจกันอย่างไรเบิดทุกตอนพุ่นแหละ
ถ่าพระเอกบ่
เอาเอาตอนบักเขาได้เขาเข็มนี่แหละเอา
อ่า
เอา
สาวพวงมาเขียนฝ่ายเนาะ
เอาสาวพวกมาเขียนฝ่าย
เออตอน ตอนผู้เบาอันเกี่ยวแล้วเนี่ยแม่มักก็เจ้าสิค่าดองเนี่ยแม่ข่อยว่าก่อนเนี่ยก็เจ้าสิเว้ามาค่าดองเนี่ยแม่
มาตอนนั้นบ่
อืม
มาวาดคาดอง
เออเออ
แล้วมาบัดนี้เด็กแล้วน้อง พ่อมาเด็กเด็กคอนผู้บ่าวหนีเมื่อนอนสาวซ้ำน้อย กะเมียดมี
โอ้ยกูอยากเป็นสาวขึ้นเลย
สาวสิบสามสิบสี่ลมพัดเปียงงาไม่คันใบ กล้วย ได้แต่หัว ผู้สาวมัวลงเล่นคุยบ่เป็นเว้าเบาเหลือแต่ควงสาวสาวผู้เป็นมีคู่เว้าอ้อยพ่อ ที่เข้าดอกหวมซอง เลือกมาลมพัดต้องใช้สวัสดสาขามานั่งคอยจานซาได้หนึ่งยามมาแล้วสาวจะนอมกับสาวแก้วพนหนาเฮานอนอยู่หอยเถื่อ รอบฝ่ายเหลือคันเล็กหน่อยบ่พอได้ สิปันเข็น เสียงแค้นเย็นดังหัวบ้านดังยันยันเข้ามากล่อมเสียงแค้นไผจันหอมละเมนโตจำจือได้ เอ้ยผู้ใด ปุ่น แม่นเป่ามา เด้น้องนางเอ้ยโอ้ยน้อเสียวเอ้ย
ปี๊บ ซอยซอย
มีสอยมันหมอลำกาฬสินธุ์มีสอยอยู่
เด็กมาเอาข่อยม่วนซื่อๆแหม
โอตี้
<laughs> เด็กมาแล้วยืนข้ามแอวปานเลขสี่
เออ
เหลียวงวกพุ่นงวกพี่ ขึ้นเมื่อจำหมูมีกับบ่บอกกันเนาะ <laughs>
อ๋อซุ่มหลังนี้อยากหมอลำเมื่อบ้านมันเถอะ
เออ ข่อยม่วนสะดอกว่า
อันนี้กรเด็ดเลยแม่นบ่แม่
แม่น
กรเด็ดเลยคักแน่
อะก้อนหนึ่งอีกอันนี้ข่อยก็อันก้อนอันค่ามาดค่าดองน่ะแม่
โอ้
เออ
อันนั้นบัดผู้บ่าวเมื่อแล้วนะ
เออบัดผู้บ่าวเมื่อแม่สิผู้บ่าวสิเมื่อแม่มาดค่าดองมันมันเท่าไหร่ก็
หมายถึงว่าตอนตอนนั้นเป็นผู้บ่าวสิกลับสิอยากให้ผู้บ่าวมาขอติ
แม่น
เลยบอกมาดค่าราคาว่าคันเจ้าสิขอข่อยนี่
เออมาด เออ
ค่าดองเท่านั้นเท่านี้
แม่น
ว่าจังไดบัด
เออก้อนนั้นก็ม่วนดิ เอาไว้ฟังกันเด้อ
ยืนล่ำสิบ่คักกว่านี้ติ
เอออดบาซะแน่
อืม
แล้วมาบัดนี้พี่เอ้ยพี่หากว่าพวกพ่อแม่เพิ่นลงเสียงคะแนนให้เอาชาวนาคือเพิ่นว่า เศรษฐีเบิดคุณค่านางบ่เอ็ดบ่สร้างย่านเป็น ห่างดอกห่างซอง ส่วนว่าทางไปน้องก็เห็นชอบชาวนาฉันบ่มีปัญญาประกอบการทางค้าง อันว่าจะคำเว่าสำอ้อยนวงหัวมวนข้าเสน่ห์เชิญชวนเอาพี่น้องเข้าบ้านฉันคา คา ว่าบ่เป็น สาวบ้องนางสนุกตั้งแต่เล่นเคยตั้งแต่ทำนางหาสอนหอยปูป่าอยู่วังคลองหนองน้อย พี่เอ๋ยพี่เดี๋ยวนี้บุญหัวก้อยบ่สมเป็นแม่ขาใหญ่เพิ่นเป็นนายตุ่มไผ่บุญบ่ฮอดกอดบ่มันเลยเสียงดอกหอมซอง เกิดชาติใหม่หาได้เป็นพี่น้องเขาไม่จังเจอกันเด้อพี่เดิงชาตินี้ไปไผมันเพราะบุญอีนางน้อย พี่เอ๋ยพี่หรือสิค่อยถ้าเอาค่อยบาดย้ำเป็นแม่ห้างเท้าบ่ได้ย้ำเป็นสาวหาจานความเล่าปล่อยทิมไว้มาแล้วจังคอยเอา พี่เอ๋ยพี่ขันบ่ตีว่าเท่ายังขารถหอมนอยู่ไปโดนสังขารสีแก่เกินวัยรุ่น บุญบ่สมกษัตริย์สร้างไปคนทางสาเด้อพี่บาทหาบุญนางเมียงจานวำป่าเป็นแม่หางเอ้ยโอ้ยมา แล้ว จังคอยเอาเด้อแฟนนางเด้อ เด้อแฟนห่าง
ป้า ด เสียงเนี่ย
อันนี้บอแมนก่อน
อันนั้นบ่แม่นบ่แม่นก่อนอัน
บ่ท่านได้แมนบ่ท่านได้อัน
อันหม้ออัน
อัน
เว้าค่าดองอันก่อนใดก็สร้างหัวมันเถอะมันม่วนคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เอาก่อนค่าดอกก็ตอนไหน
เอ้ยก็ค่าดองกันเงินอหย่างเอาเงินหกบาทแดงแดงก็เงินหกบาทเป็นคือสีแดงข่อยว่าเงินสตางค์แดงตะกี้เนาะ
โอ้เบิ่งเด้อ โอ้มาพี่เอ้ยพี่พี่มีสัจจะว่ามาแข็งมาตุ่มกะโบกะบ่ว่าสิเอาหยังกะบ่โทรมาบอกเนาะ <laughs> ก็สิได้ว่าไว้จักหน่อย
มาจังซี่ล่
เอาไว้ยังเราสิมา
อ่าได้อยู่เอาก็นี่ก็ได้เอาเอาอีกนะ
ะ เออบ่เป็นหยัง
เอาอีกเนาะ
เอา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 
อ่ายืนสินะ เอาก่อนตกลงให้ผู้บ่าวมาขอบ่